ไปตามประเด็นนะครับการประชุมครม.วันนี้กันหน่อยต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการประชุมครม.แบบเต็มคณะนะครับซึ่งก็จะมีการพิจารณาวาระเร่งด่วนต่างๆที่ต้องเคาะกันในวันนี้ซึ่งเมื่อเวลา 9 นาฬิกาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับเพื่อหารือเร่งด่วนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระยะที่ 3 และ 4 สำหรับช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ตลอดจนหารือเรื่องงบประมาณกรอบวงเงินจัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนรวมทั้งแหล่งที่มาของเงินจากที่ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะมีทั้งการออกพรก.กู้เงินและก็พรบโอนเงินงบประมาณ และก็หากจะมีการอนุมัติและก็นำเสนอเข้าสู่ครม.นะครับก็ในสัปดาห์หน้ากันต่อไปทั้งนี้นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขก็ยังมีเรื่องสำคัญที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีนะครับพิจารณาเพิ่มเติมก็คือบรรจุลูกจ้างพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็พนักงานราชการเป็นข้าราชการจำนวน 45,242 ตำแหน่งนอกจากนี้ก็จะมีการเสนอให้มีการปรับปรุงสวัสดิการให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้มีบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักกันมากเปรียบเสมือนทหารในสงครามแต่ว่าไม่มีสวัสดิการคุ้มครองตนเองที่ดีพอนะครับ ขณะเดียวกันในเรื่องนี้เองก็มีทัศนะนะครับจากทางคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ได้บอกนะครับว่าเช้าวันนี้ที่ครม.นัดประชุมพิจารณา เรื่องนัดพิเศษนะครับในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 โดยระบุว่าระหว่างเกลี่ยเงินและกู้เงินพลเอกประยุทธ์จะเลือกทำอย่างไหนก่อนซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกนะครับว่าการที่จะทำให้ประเทศผ่านวิกฤตครั้งนี้ก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลก่อนจะกู้เงินสร้างหนี้เพิ่มจึงควรตัดงบปี 63 ที่ไม่จำเป็นเช่นซื้อเรือดำน้ำอาวุธตึกใหม่รถใหม่ตัดได้อย่างน้อย 10-15% จะได้งบประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ล้านบาทมาช่วยประชาชน ไม่ตัดงบก่อนกู้นะครับเท่ากับทำร้ายประชาชนคุณหญิงหน่อยว่าแบบนี้ดังนั้นหากผู้นำประเทศไม่รู้จักการประหยัดด้วยการปรับแผนการใช้เงินตั้งแต่ตอนนี้ไทยจะโดน2เด้งก็คือใช้เงินตามแผนเก่าในปี 63 อย่างไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันและรัฐบาลจะต้องไปกู้เงินอีกจำนวนมหาศาลเพื่อมาแก้ไขวิกฤตของประเทศรัฐบาลที่มีการบริหารจัดการอย่างชาญฉลาดควรที่จะเกลี่ยเงินจากค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นไม่เร่งด่วนมาใช้แก้ไขปัญหาวิกฤตก่อนที่จะตัดสินใจกู้เงินนะครับก็เลยแบ่งออกเป็นข้อเรียกร้องออกมา3ข้อบอกว่า1นะครับต้องรีบสั่งการให้ตัดงบประมาณปี 63 ลงอย่างน้อย 10-15% เพื่อนำเงินก้อนนี้มาเยียวยาประชาชนและก็ธุรกิจต่างๆข้อ2ครับคุณหญิงหน่อยบอกว่าต้องกระจายงบกลางที่อยู่เป็นแสนล้านไปยังโรงพยาบาลต่างๆอย่าให้ใครมาตั้งคำถามว่างบกลางหายไปไหน ข้อที่ 3 ครับการกู้เงินต้องทำหลังจากข้อ 1 และ 2 ให้ครบถ้วนก่อนและการกู้เงินต้องเป็นการกู้เพื่อนำไปใช้ในมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศซึ่งต้องใช้เงินมหาศาลวางแผนปรับเปลี่ยนงบประมาณเร่งเกลี่ยเงินที่ไม่จำเป็นมาใช้ก่อนการกู้เงินสร้างหนี้ให้ประชาชนครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ